สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mightysaurus วันนี้นะครับ ผมจะมาทำคลิปเกร็ดความรู้ตอนที่ สามสิบสี่ หย่งชวนโนซอรัส โคตรนักล่าจากทวีปเอเชีย intro มา โดยเจ้าหย่งชวนโนซอรัสนั้น มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ที่ถูกค้นพบในประเทศจีน โดยมันมีความยาวลำตัว แปดถึงสิบเอ็ด เมตร และมีน้ำหนัก สามถึงห้า ตันเลยทีเดียวครับ มันถูกค้นพบในประเทศจีน เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อในวงเมเทียแคนโตซอริเด ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง ซึ่งรูปร่างลักษณะของมันนะครับ มีความคล้ายคลึงกับเมเทียแคนโตซอรัสมาก โดยมันมีความยาวประมาณ สิบเอ็ด เมตรนะครับ ซึ่งก็ขนาดใกล้เคียงกันกับเจ้าเมเทียแคนโตซอรัสเลยนะครับ และตามตัวของมันก็จะมีเกล็ดหนาปกคลุมทั่วร่างกาย และบนหลังของมันอาจจะมีหนามก็เป็นได้นะครับ ซึ่งเจ้าหย่งชวนโนซอรัสมีปุ่มนูนขึ้นมาตรงบริเวณจมูก ซึ่งดูเผินๆอาจจะเหมือนกับเจ้าไดโลโฟซอรัสนะครับ แต่ว่ามันมีขนาดใหญ่กว่ามาก โดยมันเมื่อเทียบกับมนุษย์นะครับ มันมีความสูง สองถึงสี่ เมตรเลยทีเดียว ซึ่งมันก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ในประเทศจีน รองเป็นอันดับสองนะครับ อันดับหนึ่งก็คือเจ้าทาโบซอรัสนะครับ ซึ่งเป็นไทแรนโนซอริดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสอง และเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศจีน ซึ่งอันดับสองรองจากเจ้าทาโบซอรัสก็คือเจ้าหย่งชวนโนซอรัสครับ ซึ่งอาหารที่เจ้าหย่งชวนโนซอรัสโปรดปรานมากที่สุด นั่นก็คือเนื้อและเลือดสดๆของไดโนเสาร์เทอโรพอดที่มีชื่อว่ามาเมนชีซอรัส ซึ่งตรงปลายหางของเจ้ามาเมนชีซอรัสมีหางแส้อยู่นะครับ ที่พลิ้วไหวไปกับสายลม และเมื่อฟาดไปที่หน้าของเจ้าหย่งชวนโนซอรัส อาจจะทำให้เจ้าหย่งชวนโนซอรัสบาดเจ็บหนัก หรือว่าอาจจะเสียชีวิตได้เลย แต่ด้วยความว่องไวและรวดเร็วของเจ้าหย่งชวนโนซอรัสทำให้บางครั้งนะครับ มันก็สามารถหลบหางแส้อันสุดแสนอันตรายนี้ได้ ซึ่งอาวุธในการต่อสู้และล่าเหยื่อของเจ้าหย่งชวนโนซอรัส ก็มีฟันที่อยู่ในปากของมันที่เรียงรายกันมากกว่า ยี่สิบ ซี่ที่แหลมคมเอามากๆนะครับ และมือของมันมีนิ้วสามนิ้ว และกรงเล็บที่แหลมคม ซึ่งเอาไว้จับเหยื่อเวลาเหยื่อจะหนีนะครับ และในเวลานั้นมันก็ใช้ปากของมันงับไปที่หัวของเหยื่อเต็มๆ ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะครับ โหดจริงๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกร็ดความรู้ตอนที่ สามสิบสี่ หย่งชวนโนซอรัสนะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกริ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอีกนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ